เพื่อนๆคิดว่าเราไปหาเห็ดที่ไหนกันครับ กาญจนบุรี บรรยากาศสวนทุเรียนแบบนี้ จันทบุรี ระยองหรือว่าตราดครับ ทั้งหมดนั้นไม่ใช่ครับ วันนี้เราพามาที่ป่าขยองและป่าท้ายเขื่อนขนาดมอญครับผม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายมุแมะแซมซายเมเออบองโอนมิตรรักแฟนเห็ดทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราเหมือนเดิมนะครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับ วันนี้คณะสำรวจป่าเห็ดพามาชม ป่าเห็ด ที่พวกผมไม่เคยเข้าเลยนะครับ ขี่ข้ามไปข้ามมาระหว่างป่ากาบเชิงกับป่าคนาครับ วันนี้พามาชมป่าเห็ดที่ป่าขยองนะครับ ป่าขยองกับป่าท้ายเขื่อนขนาดมอนครับผม ป่าขยองและป่าท้ายเขื่อนห้วยขนาดมอนนะครับ ก็จะตั้งอยู่ที่ตำบลตาตุ่มอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็จะอยู่ระหว่าง ป่ากาบเชิงที่พวกผมหาประจำกับป่าคนานะครับ แต่พวกผมก็ขี่ผ่านไปผ่านมา โดยที่ไม่เคยแวะเข้ามาก่อนเลยครับ วันนี้ครับทำงานเหนื่อยๆคิดงานไม่ออกก็เลยพากัน หนีเข้าป่าครับสำรวจป่าเห็ดตามชื่อคณะครับ ลองมาดูป่าที่ตัวเองไม่เคยเข้ากันครับ ขี่รถชมนกชมไม้ครับ ดูสถานที่ที่ตัวเองไม่เคยไป ไม่เคยพบไม่เคยเห็นครับ ลองเข้าป่ากันดูครับ เพื่อที่จะชาร์จแบตให้ร่างกายครับ เพิ่มความพร้อมในการทำงานครับผม
ซอยเข้าแล้ว ใช่ไหมใช่ซอยที่จันเข้าไหม
แวะเข้าซอยก่อนที่จะถึงซอยไปเนิน 400 ครับผม เจอต้นมะกอกอยู่ในป่าครับ ลูกร่วงเต็มเลยครับ ก็เลยเก็บมาตำส้มตำครับผม นี่ครับที่บ้านมีปูแล้วครับไปขุดปูมาครับ ไปตำส้มตำครับใส่ปูใส่มะกอกโอ้ อร่อยอย่าบอกใครครับ ตอนนี้ก็ขี่รถมาจนสุดทางแล้วครับ ไม่มีทางไปต่อแล้วครับ ไปต่อได้ครับแต่ต้องเดินไปครับ เดี๋ยวพวกเราเดินดูตรงนี้นิดหน่อยเดี๋ยวก็หันรถกลับไปอีกซอยหนึ่ง คณะสำรวจป่าเห็ดครับวันนี้พา สำรวจป่าขยองครับป่าที่พวกผมไม่เคยเข้า ว่างๆก็มาเดินดูป่าอย่างนี้ครับพวกผม ไม่มีเห็ดหาก็เดินดูป่าครับ แต่บรรยากาศเห็ดหน้าเห็ดขึ้นมากเลยครับ เดี๋ยวจะลอง ถึงหน้าเห็ดเดี๋ยวจะลองแวะมาดูแถวนี้ครับ ว่าจะมีเห็ดอะไรขึ้นบ้างครับ แต่ก็มีร่องรอยคนเดินอยู่นะครับ แต่เหมือนผมไม่เคยมา มันก็เลยดูแบบ แปลกๆวังเวงวังเวงนิดนึงครับ ขี่ไปขี่มาทางก็เป็นแบบนี้ครับ
เห็นขอนบินเนี่ย
มันใช่ขอนบินหรือเปล่าล่ะ
บินอีหลีเนี่ย
จริงบ่
แต่มันบินอะไรก็ไม่รู้
นาน มันบินตรงไหนล่ะ
มันบินเต็มเลยนี่
นี่ครับ <laughs> ขอนบินขอนอะไรไม่รู้
บินลิ้นจือ
โอ้ถ้าต้นนี้ขอนบินก็น่าจะได้แกงหนึ่งเลย
มันไปไม่ใต้แล้วมันไปไม่ใต้แล้ว
เอาแล้วจะไปทางไหนต่อ ลองเดินหาทางดูก่อนครับ ตอนนี้ก็เจอทางตันหมดแล้วครับสงสัยต้องย้อนกลับครับ ก็เลยลงเดินดูในป่านิดหนึ่งครับ ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้ครับมีต้นขอนแคนเยอะอยู่ รถยางแตกในป่าครับ ตอนนี้ออกมาได้แล้วครับ ต้องหาที่ปะยางก่อนครับผม หลังจากยางแตกในป่าครับ เราก็ออกมาได้แล้ว เราก็ไปปะยางมาแล้วครับ ไปเปลี่ยนยางมาแล้ว เราก็ขี่เข้าหมู่บ้านครับ หาทางลงเขื่อนครับ นี่ไม่เจอเขื่อนจริงๆด้วยครับ นี่ครับมาเจอท้ายเขื่อนเลยครับ
มันก็ออกไปทางนี้ได้
ไม่รู้สิ โอ้ ตรงนี้มันน่านั่งเล่นนะดู
มีทุเรียนด้วย
เขาเป็นสวนทุเรียนครับป่ะ ดูเขา มีสปริงเกอร์มีอะไรด้วย
สวนทุเรียนด้วย
มีหินก็สวยนะดู นี่เขาปลูกทุเรียนมีสปริงเกอร์ มีน้ำรดทุเรียน นี่ลงเขื่อนจริงๆนะเนี่ย เอ้า
พูดถึงเกิดยังไงเนี่ย
<laughs>
เข้าสวนเขาได้นี่
ไม่เป็นไร จริงบอก <laughs> นี่พามาชมสวนทุเรียนครับ
หมาเขาจะกัดไหมล่ะ
เอ้า ไม่เอา อ๋อสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าไม่ต้องกัดนะจ๊ะ
<laughs> เอาลงเขื่อนหรือเข้าบ้านเขานี่
เข้าบ้านเขา
<laughs> เดี๋ยวมาดูทุเรียนครับ <laughs> หมายังงงครับ ผมก็ยังงงครับ ไปไหนเนี่ย
ทุเรียนเขามีลูกแล้วนะรอบหนึ่ง
เขาให้ นี่ไงมันออกดอกแล้วนี่
ส่วนเจ้าของเขาอยู่ข้างในนู่น ไปดูเจ้าของเขานะ
ขี่รถมาตามทางเฉยๆไม่รู้ไปถึงไหน
เอ้า
นี่มันลงเขื่อนจริงนะเนี่ย เขามีทางออกทางนี้ไหมอะ สวนทุเรียน สวนทุเรียนอะไรนี่ ปอมนตรีป่ะ
คือเจ้าของเขาอยู่ไหมคะ
เอามาถึงตรงไหนเนี่ย เข้าบ้านเขามาซื่อๆนี่นะครับ ทะลุสวนทุเรียน เขามีที่เช็คอินให้ด้วยครับเนี่ย พี่เอ็มสวนทุเรียนปอมนตรีสุรินทร์ครับ เราขี่รถมาเรื่อยๆแบบไม่รู้เรื่องครับ โอ้โห มีเกาะด้วยครับตรงนี้ นี่ครับ เอ๊ะตรงหน้าเขื่อนทางไหนทางนู้นใช่ไหม
ทางนู้นน่าเขื่อน อันนี้เกาะกลางน้ำไง
วิวสวยมากเลยครับ
ไม่เห็นมีเจ้าของเขาเลย
เออนี่ไงมีทางด้วยเราออกไปตรงนี้ไหม
เออเราออกไปดู
เออเราขี่รถมาออกไปทางนี้ดีกว่าลองดูว่าเราจะไปถึงไหนกันครับคสปห.ครับคณะสำรวจป่าเห็ดครับต้องหาป่าเห็ดให้เจอครับวันนี้ <laughs> รถยางแตกในป่ารอบหนึ่งแล้วครับวันนี้ เจอน้ำพุกลางป่าครับ ท่อแตกครับ มันแตกอยู่แล้วนะครับผมไม่ได้ทำแตก ล้างมือซะหน่อย โอ้โหน้ำพุ่งแรงมากดูครับ
เราตั้งใจให้มันแตกหรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่น่าจะแตกของมันเองแหละ นี่ตรงนี้ครับมานั่งชมพระอาทิตย์ตกได้ครับ วิวสวยดีครับ
เขาปลูกทุเรียนบนนั้นเองเขา
โซนท้ายเขื่อนอ่างเก็บน้ำห้วยขนาดมอนครับ บรรยากาศดีมากครับ โอ้ยอิจฉาคนแถวนี้ครับ
จริงๆนะ
เดี๋ยวผมพาขึ้นเนินนี่ครับเราไปส่องดูตรง
บรรยากาศ
พระอาทิตย์ตกตรงนี้ครับ
เหมือนตราดเหมือนจันทบุรีเลย
นี่มีที่นั่งเล่นด้วยมันเป็นสวนทุเรียนของเขาครับ เนี่ยดูทุเรียนครับ ผมแอบเข้ามาไม่ได้แอบครับ <laughs> เข้ามาเลย <laughs> เห็นพี่เจ้าของสวนเมื่อกี้ครับไม่รู้เจ้าของสวนนี้หรือเปล่าครับ คุยกันอยู่เมื่อกี้ครับ นี่ครับดูตรงนี้ครับ ดูวิวตรงนี้ครับผม สวนทุเรียนใครเนี่ย ขออนุญาตเด้อครับ ดูมานั่งตรงกระท่อมครับ ไม่ขึ้นนั่งนะครับแต่ขอเดินมา ดูตรงกระท่อมแล้วดูวิวเขาครับ ดูครับ มีเกาะกลางน้ำนะครับเกาะกลางเขื่อนครับตรงนั้น มีเกาะอยู่2เกาะเลยครับตรงนี้ วันนี้คสปห.ครับขี่รถเลาะ เขื่อน อ่างเก็บน้ำห้วยขนาดมอนครับ
เป็นขนาดมอน อุ้ยดูบวบเขา
จนยางแตกในป่ารอบหนึ่งแล้วก็ออกไปป่าแล้วขี่เข้ามาอีกรอบครับ จนพระอาทิตย์ตกดินแล้วครับยังไม่กลับบ้านครับ กำลังจะกลับแล้วครับเห็นวิวสวยก็เลยหยุดถ่ายครับ มันน่ามาเที่ยวน่ามาหาเห็ดมากเลยครับ สวนทุเรียนทางตรงนี้ครับเขาบอกว่าเก็บนี่ครับ
พี่ว่ามันไม่น่าจะไปได้หรอก โอ้ดูบวบ
เขาเก็บไป3รุ่นแล้วครับ สุรินทร์ก็มีสวนทุเรียนนะเนี่ย โอ้ตามันไปเจริญเลย
เนี่ยเนียงมุย
โอ้
นี่จังบ้านคนนี้นะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับทุกไลค์ทุกเมนทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องน้อยๆของพวกเราด้วยนะครับ
อุ้ย
ขอบคุณครับ